สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชำแหละนะครับ Team of the Year นะครับนักเตะรางวัลชมเชยนะครับว่าแต้มที่เขาใช้แลกเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างครับว่าไปแล้วเราไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ โดยในสัปดาห์นี้นะครับนักเตะที่เข้ามาครับก็จะเป็นนักเตะรางวัลชมเชย แล้วก็นักเตะ UTOTY คนที่ 12 นะครับไม่มีนักเตะไอคอนเข้ามาแล้วนะครับ นักเตะไอคอนก็จะมีแค่เท่าที่เราเห็นนั่นแหละนะครับว่าคนล่าสุดของนักเตะไอคอนก็น่าจะเป็นตัว 300อ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน พวกวิดิตอะไรพวกนี้นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ในส่วนของนักเตะคนที่ 12 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เข้ามาคนที่ 12 แล้ว อันนี้คือรู้ผลตั้งแต่ต้นๆแล้วล่ะนะครับใครที่แบบติดตามนักเตะ TOTY ก็จะรู้ว่าโรนัลโด CR7 นะครับเป็นคนที่ 12 ที่ได้รับการโหวตนะครับ โดยรอบนี้ครับมาที่ OVR ถึง 107 เลยนะครับ แต้มที่ใช้แลกอยู่ที่ 1,500 ครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ลองสัมผัสโดแล้วนะครับ ในกิจกรรม scouting อะไรพวกนี้ camping scouting นะครับ ก็มีความแข็งใช้ได้เลยนะ จากที่เราเจอกองหน้าที่เขาใช้โรนัลโดนะครับ แล้วเราก็ไปใช้ทีมที่เป็นกองหลังที่เป็นทาลูดิเกอร์นะครับรั่วเลยนะฮะ <laughs> ไม่สามารถจับโดได้เลยนะ คืออีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยิงแฮตทริกเราไปนะครับอ่ะเราไปดู stat ของโดหน่อยแล้วกันครับ ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดครับ speed ให้มาก็ถือว่ากลางๆแล้วกันครับ ก็ถือว่าไม่สูงมากนะ110 116นะครับนะก็แต่ว่าก็ถามว่าถ้าตอกส้นหรือสับพุ่งเป็นไงบ้างก็คงจะต้องบอกว่าน่าจะได้อยู่นะครับ คือเขามีรูปร่างที่ดีครับโรนัลโดดังนั้นการตอกส้นอ่ะมันดีอยู่แล้วนะครับ การสับพุ่งก็อาจจะทำได้ดีก็ได้นะครับ แต่เมื่อวานลองแล้วนะก็อาจจะไม่ไปนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยใช้เป็นเม็ดแดงเทรนที่5นะครับมันก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องเป็นเม็ดส้มเทรน30 ถึงจะรู้เรื่องนะครับ ในเรื่องของพลังงานครับให้มาที่ 4.5 นะครับในเรื่องของ skill ก็อยู่ที่ 5 นะครับในเรื่องของการไปกับบอลก็ทำได้ออกมาได้โอเคอยู่นะครับ การจบสกอร์เนี่ยคือจุดที่คมมากๆครับโรนัลโดคมสุดๆคือ 126 เท่าที่ดู stat นักเตะมานะ เหมือนกับโรนัลโด จะในเรื่องของความคมจะสูง กว่าเท่าที่เคยเห็นมานะครับในส่วนของกองหน้านะ126นะครับ พลังการยิง130นะนี่ใช่เลยเนี่ยดูแบบนี้ใช่เลยนะครับ โหดกว่าเอ็มบัปเป้โหดกว่าครับอีกนะจากเท่าที่ดู stat นักเตะมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับก็โรนัลโดมีตรงนี้อยู่แล้วนะครับคือมีความสูงที่ดีมีความแข็งแรงที่ดีคล้ายๆดอกบานะครับแต่ว่าดอกบาจะแข็งกว่านะครับแต่โรนัลโดก็จะมีความพลิ้วกว่าประมาณนี้ก็ได้อย่างเสียด่างประมาณนี้ครับผม ในส่วนของคุณสมบัติครับมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูอย่างที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยครับ ถามว่า manager ดีไหม ส่วนตัวมองว่าดีนะครับแต่อาจจะติดในเรื่องของ AI ของโดที่อาจจะไปเลี้ยงมุมธงหน่อยนะครับแต่ถามว่าโดดีไหมดีนะ ดีนะอาจจะมีแค่จังหวะที่ AI บักของโรนัลโดแค่นั้นแหละนะครับแต่ทุกอย่างนะโรนัลโดคือดีนะครับในเรื่องของ work rate ครับเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับในส่วนนี้นะครับ ราคาคงไม่ต้องพูดถึงนะในตลาดคงจะแพงมากเลยนะครับน่าจะ5 6 7 พันประมาณนี้ครับผมถามว่าเป็นไงบ้าง 1,500 กับการแลกโด เอาเป็นว่า คุ้มแล้วกันนะคุ้มแล้วกันเพราะว่าโรนัลโดร่างนี้ก็คือมันก็แพงแหละนะครับ แพงด้วยนะครับใช้แต้ม 1,500 ถือว่าประหยัดงบไปประมาณสัก6 5 6 7 พันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของการใช้งานจริงน่ะถ้าอยู่ที่107อยู่ที่สัก1,100อ่ะก็ กำลังดีนะ ประมาณนี้นะครับถ้า1,100 107ก็น่าจะกำลังดีหรือไม่ก็ 1,300 เท่าเมสซี่อ่ะ ตรงเนี้ย 1,500 มันอาจจะดูแพงไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครชื่นชอบโดก็ไม่แย่หรอกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวบั๊กตัวหนึ่งแล้วกันนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับแลกไว้ก็บ๊อบเป็นอย่างดอกดีอยู่ มาต่อกันที่นักเตะรางวัลชมเชยดีกว่าครับนักเตะเท่าที่มีก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อาจจะช้านิดนึง มาแล้ว ยามินยาเมานะครับ107นะครับมาคือ RW รอบนี้มาทั้ง2คนเลยครับเมสซี่ยามินยาเมานะครับ ในส่วนของยาเมาก็เป็นนักเตะที่ ขึ้นออกมา จากเยาวชนนะของบาร์เซโลนาอายุ17ปีเท่านั้นเองครับก็ น่าจะอยู่กับFC Mobile อีกยาวไกลเลยนะครับนะด้วยอายุอานามน้อยนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์ที่ดีนะครับ ในเรื่องของ speed ครับอยู่ที่123 120ครับ สูง180ครับเท้า54นะครับอันนี้ก็เหมาะกับ RW แท้ๆเลยนะครับในเรื่องของพลังงานนะครับ 4.5 skill move 4ดาวครับ เราไปกับบอลได้ดีนะครับ ได้จับอยู่นะครับ คือเมื่อวานนี้เล่นนักเตะ รางวัลชมเชยเนี่ยใน scouting ก็ถือว่าส่วนตัวนะ ถ้าเทียบกันเมสซี่กับยามาลส่วนตัวใช้ยามาลได้คล่องกว่า <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเมสซี่อาจจะตัวเล็กๆบอลติดเท้านะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์เรามากกว่านะครับ แต่ยามาลเนี่ยรู้สึกว่าเล่นง่ายดีนะครับ ในส่วนของการทำประตูนะครับ117 108 118นะครับ ก็ความแข็งแรงอาจจะน้อยไปนิดนะครับ น้องก็อายุไม่เยอะนะ17 ปีนะครับ ต้องปรับปรุงในเรื่องของกายภาพเพิ่มหน่อยนะครับเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดนั่นแหละก่อนหน้านั้น อายุน้อยๆก็สภาพร่างกายก็แบบ อาจจะไม่ได้เหมือนเนย์มาร์เหมือนโรนัลโดนะครับพออายุเยอะขึ้นนะครับ ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายได้ฟิตเนสนะครับ ก็ความแข็งแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ ก็ในส่วนของ ยามินยามา 1,300 แต้มเป็นไงบ้าง ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อาจจะแอบแพงหน่อยแล้วกันนะครับ แอบแพงหน่อยแหละ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือ RW มันได้ 107 ไง RW 107 เนี่ยมีแค่ 3 คนนะมีแกเรตเบล มียามาล แล้วก็เมสซี่นะครับ ก็ยังมองว่าแกเรตเบลดูจะคุ้มนะ 1,000 แต้ม ได้แกเรตเบล แถมเท้า 54 speed ดีด้วยอีกต่างหาก คือ stat ของแกเรตเบลคือดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของยามาลก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ ถ้าเทียบกันนะ เทียบกัน RW 3 คนเนี่ยนะครับ ก็มองว่าแกเรตเบลดูคุ้มสุดนะครับ นะยามาลจะเป็นอันดับ 3 เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมในส่วนของรูดิเกอร์นะครับ เมื่อวานนี้ลองใช้แล้วนะครับทำไมแปลกๆไม่รู้นะ Work Rate เดี๋ยวลองไปดู Work Rate ก่อนนะครับ ใช้แต้มในการแลกอยู่ที่ 800 นะครับ ออกก็ว่าแล้วว่ะ เมื่อวานนี้ครับใช้ทีมนี้ลงเล่นนะครับ ก็คือแบบหืดจับเลยเกือบแล้วนะ แพ้เยอะมากนะครับ อัตราการชนะน้อยเลยเมื่อวานนี้ครับปกติเราก็จะชนะแบบรวดเดียวจบเลยนะครับไอ้ Camping Scouting นะครับ แต่ว่าพอเล่น รูดิเกอร์คู่กับทานี่ก็เละเลยนะ <laughs> โอ้อัตราชนะอยู่ที่ 56%นะครับ ปกติก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 100%หรือไม่ก็บางวันก็อาจจะแค่ 80%นะครับ แต่ส่วนใหญ่ 100%ขึ้นไปใน rate การชนะ แต่เจอทีมนี้โอ้โห ไปไม่เป็นเลยนะครับในส่วนของรูดิเกอร์นะครับมาคุยกันต่อ สูง 190เซนติเมตรนะครับ ก็พลังงาน 4 ดาว skill move 2 ดาว อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับ CB นะครับ ค่าพลังนะครับเดี๋ยวไปดูกัน speed คล้ายๆฟานไดนะ คือ speed ต้นช้าๆหน่อย แต่ speed ปลายดีครับ 98 108 นะครับ ในเรื่องของเกมรับแน่นๆเลยนะครับ ความแข็งแรงดีนะครับ ในส่วนของรูดิเกอร์นะครับ ก็ ในส่วนของคุณสมบัติก็มียิงประตูจากที่ไกลครับ work rate สูงๆตรงนี้แหละครับ ที่มันแบบ เหมือนแปลกๆอ่ะบอกได้เลยว่ารูดิเกอร์เป็นอะไรที่แปลกๆนะ แต่ว่าถามว่าเป็นไงบ้างนะครับ 107 CB 107 CB ถ้าจะเทียบนะมันก็ต้องเทียบกับตูรามแล้วล่ะนะครับ ส่วนตัวมองว่าตูรามเข้าบอลแม่นกว่านะครับ เข้าบอลพรวดเหมือนกันแหละ แต่เข้าบอลแม่นกว่านะครับ คือตูรามมันมี skill เน้น tackle ไง รูดิเกอร์มันไม่มีไง แล้วแถม work rate เป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยมองว่าถ้าจะเทียบปอนต่อปอนนะในเรื่องของแต้มนะ มองว่าตูรามน่าแลกกว่านะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของเมสซี่ต่อแล้วกันนะครับเมสซี่ก็แต้ม1,300นะครับ คงจะต้องบอกว่าเป็นตัวที่เหมาะกับ manager สุดๆนะครับเมสซี่นะครับHead to head แล้วแต่สไตล์แล้วแต่การเข้ามือเลยนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าจะคิดถึง manager เนี่ยเมสซี่คือตัวแบกได้เลยครับในส่วนของ RW ครับ ในเรื่องของ speed ครับเมสซี่122 114ครับ พลังงานที่ให้มาอยู่ที่ 4.5 ครับ skill move 4ดาวครับ ไปกับบอลดีนะครับ คือเป็นเมสซี่เป็นตัวที่เลี้ยงบอลติดเท้ามากนะครับ การใครจะมาแย่งบอลจากเมสซี่ยากนะ แต่ปัญหาคือ speed ของเขาอ่ะคือรูปร่างของเขาตัวเล็กแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะกระชากไปแบบ หายอ่ะมันยากมันไม่เหมือนพวกแกเรตเบลที่กระชากหายกระชากหายนะครับ ใช้ skill สับพุ่งอะไรพวกนี้หรือตอกส้นอะไรพวกนี้มันไปมันฉีกกองหลังได้เลยนะครับ แต่เมสซี่เนี่ยมันจะ ตอกส้นก็มันก็ตอกใกล้ๆครับไปไหนได้ไม่ไกลหรอกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบแนวแบบคึงๆวนๆนะครับ ใครที่เน้นในเรื่องของการคึงจอยอนาล็อกนะครับคึงๆวนๆหาจังหวะ ล็อกอะไรพวกนี้เมสซี่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าใครที่มันแบบสายทื่อๆ <coughs> แบบทื่อๆแบบพี่คือแบบ ตอกส้นไปทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องคึงไม่ต้องวนแล้วนะครับ ตอกส้นหรือว่าสับพุ่งอะไรพวกนี้แบบ ไปเลยทีเดียวจังหวะเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับในส่วนของเมสซี่ครับ แต่เมสซี่ดีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ดีอันนี้เรื่องของการจบสกอร์ครับ119 110 122ครับ การส่งบอลดีครับในเรื่องของความแข็งแรงอยู่ที่ 98 ครับ คุณสมบัติก็ให้มาสี่อย่างครับ มียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยครับ ตรงนี้ครับก็ช่วยให้สาย manager นะครับสบายใจได้ว่าเมสซี่ดีแน่นอนครับมันก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับเท้าที่หนักคือ 55 นั่นเองครับ เปิดบอลเมื่อวานนี้เปิดบอลเป็นไงบ้างก็ถือว่าโอเคนะ เปิดบอล เปิดซ้ายเปิดขวาได้หมดครับเมื่อวานนี้ลองทดสอบดูแล้วนะครับ ถามว่าคุ้มไหม มันก็ต้องคุ้มแหละนะครับ ระดับนี้เมสซี่มาทั้งทีนะครับ ก็ต้องคุ้มแหละนะครับ คุ้มครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่คุ้ม พูดเบาเดี๋ยวหาว่าไม่คุ้มนะ มาที่ฮาแลนด์ครับ106นะครับ800แต้ม เทียบเท่ากับด็อกบาร์ส่วนตัวมองว่าใครที่เป็นสายตับตอกส้นนะพี่ว่าฮาแลนด์คือโคตรดี เมื่อวานนี้ลองใช้แล้วครับฮาแลนด์ตัวแข็ง1แข็งมากครับ2คือ คือ speed เขาก็โอเคนะเนี่ย108 122เลยนะ คือดีนะ เป็นตัวที่ speed ต้นช้าหน่อยแต่ speed ปลายดีครับ ใครที่เป็นสาย ตอกส้นเนี่ยพี่ว่าฮาแลนด์เนี่ยควรจะต้องมีครับ คือแล้วแต่ลักษณะการเล่นของพวกเราแหละนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4 นะครับ อาจจะให้น้อยมานิดหนึ่งนะ skill move 4ดาวนะครับการ ความคมมีคมอยู่แล้วนะครับเท้า 5 4นะครับ ความแข็งแรง 120ครับคุณสมบัติของฮาแลนด์ครับลูกโหม่งทรงพลังนะครับ <coughs> แผนนี้ต้องบอกเลยว่าการเปิดโหม่งง่ายขึ้นนะครับ ใครที่เอาไปเล่นสายเปิดโหม่งก็ลองดูฮาแลนด์ก็ได้ครับ เชื่อว่าน่าจะดีนะ work rate ของเขาปรับดีแล้วนะ ก่อนหน้านี้เป็นสูงสูงนะฮาแลนด์อ่ะหรือเปล่าวะอาจจะจำผิดก็ได้ว่าได้เป็นสูงเกมรับปานกลางประมาณนี้ครับ <coughs> ถามว่าเป็นไงบ้างฮะ800ฮาแลนด์มันเป็นตัวใช้งานง่ายนะครับ ก็เลยมองว่า 800 ก็ไม่แย่หรอก ได้อยู่ได้อยู่วอลเวเด้ครับมาที่ CM 106 กันบ้างครับ วอลเวเด้ก็เป็นมิดฟิลด์สาย box to box นะ work rate เป็นสูงๆนะครับส่งลูกไกลยิงไปดูจากที่ไกลยิงไซก้อยครับ stat เขาดีอยู่แล้วนะครับ speed ต้นดี speed ปลายดีครับ ก็เป็นตัว box to box ของแท้นะครับ skill move 3ดาวนะครับ ก็เป็นตัวที่ ถ้าเทียบกันนะครับ800 แต้ม 800 แต้มถ้าเป็น เบคแคมใช้1,100ใช่ปะ800 แต้ม ก็เป็นตัวที่อาจจะบางคนอาจจะเล่นได้ บางคนอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ เราว่าเราชอบ skill move 3ดาวหรือ 4 ดาวไหมนะ แต่ 3 ดาวก็ไม่แย่นะ โดยปกติกองกลางเราก็ไม่ค่อยใช้ หรือบางคนอาจจะใช้ตลอดก็ไม่รู้นะ ในเรื่องของ skill นะครับวอลเวเด้ก็เป็นตัวที่แปะบอลนะครับ ไม่ต้องใช้ skill มากก็ได้นะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ800 แต้มยังมองว่าอาจจะแอบแพงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวก็มองว่าการใช้งานของวอลเวเด้ค่อนข้างดีนะครับ manager ก็ดีนะ ตัวนี้นะครับ 800 แต้มให้ความรู้สึกว่าแพงไปนิดนึง ถ้าทั้ง600กำลังดีนะครับ แต่ถามว่าตัวเป็นไงบ้าง ตัวดีครับดังนั้น พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะแพงไปหน่อยในส่วนของการแลกแต้มนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีครับผม มาถึง ฟอเรียนเวียสใช่ไหมฟอเรียนเวียสนะครับ ก็เป็นตัว CM ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้ตำแหน่ง CAM เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นอาจจะวิเคราะห์ออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากนะ ในเรื่องของ speed นะครับ 112 113 ครับ พลัง 4.5 skill move 4ดาวครับ ความสูง 177 ครับ เท้า 45 นะครับ ก็ จบสกอร์ได้ดีครับ แถว 2 จ่ายบอลโอเคนะนี่ครับ จ่ายบอลสูงสั้น 123 สูงยาว 112 ครับ ความแข็งแรง 90 คุณสมบัติจัดเต็มมากแล้วในส่วนของเวียสก็ 800 แต้ม ก็ยังมองว่าแพงอยู่นะ มันมีตัวไหนอีกไหม มี CM ตัวไหนที่แบบ 800 หรือถูกกว่าอะไรเงี้ยที่ดีกว่ามีไหม จำไม่ได้ว่าเดอะบอยเท่าไหร่นะครับ เดอะบอยน่าจะ1,100ป่ะจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะค้างไปก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของมาร์ติเนสครับ 600 แต้มนะครับ เลาตาโรมาร์ติเนส ก็ 600 แต้มก็ไม่แพงนะ ก็ถือว่าได้อยู่ คือเป็นตัวที่มาทีไรคนไม่ค่อยนิยมนะครับ คือลาตาโรมาร์ติเนสเขาก็เป็นแบบ มีความ peak ของเขานะในชีวิตจริงนะคือผลิตสกอร์ได้เรื่อยๆนะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแต่คนไม่ค่อยนิยมใช้ อาจจะส่วนหนึ่งคือความสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เป็นคนที่ทำผลงานในชีวิตจริงได้ดีมาโดยตลอดนะครับ แต่ในเรื่องของเกมเนี่ยคนไม่ค่อยใช้นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ในส่วนของ มาร์ติเนสครับ พลังงาน 4.5 ครับ skill move 4 ดาวครับ ก็ในเรื่องของเท้า 4-5 ครับ speed อาจจะไม่เยอะนะ ร่างนี้ speed ให้ไม่เยอะนะ 106 จริงๆ แต่ speed ให้มาไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าสัก 110 เนี่ยกำลังได้อยู่นะ 107 105 มานี่ก็แบบแอบหวั่นๆอยู่นะครับ ไปกับบอลได้โอเคนะครับในเรื่องของการจบสกอร์ดีครับเนี่ย 126 พลังการยิง 120 นะครับ ตัวเล็กๆแต่ว่ายิงแรงประมาณนี้ ความแข็งแรงดีครับ 105 ครับ คุณสมบัติให้มา 2 อย่างมีเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยครับผม ก็ 600 แต้ม มองว่ายังไงบ้าง กำลังดี ถ้าสัก 500 ก็จะดีกว่า เพราะว่าคือตัด คือ ติเรื่อง speed ลดที่มันควรจะ 110 ขึ้นไปน่าจะดีกว่านี้นะครับ เพราะตัวเล็ก speed ควรจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าสัก 500 แต้มนะกำลังดีนะครับแต่ 600 แต้มก็ไม่เป็นไรครับ พอได้อยู่ ดิมาโคนะครับมาตำแหน่งนี้บ้างครับดิมาโค LB คนที่ LB OVR สูงสุดก็จะเป็นซามบอต้าอยู่ที่ 106 ใช่ไหมฮะ มาที่ พลัง 4.5 นะครับ speed ดีครับดิมาโคเกมรับก็พอได้นะ จากที่เคยเล่นดิมาโคนะครับ คือเขาเป็นตัวที่ความคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับ คือเข้าบอลจังหวะหนึ่งพรวดแล้วก็สามารถจะวิ่งกลับมาในเรื่องของการ tackle อีกรอบหนึ่งได้นะครับ ความคล่องตัวของเขาค่อนข้างดีครับดิมาโคนะครับ โดยรวม 300 แต้มมองว่าคุ้มนะ ใครที่ยังไม่มี LB นะครับ ที่ดีๆก็ดิมาโคนี่แหละพี่ว่าตอบโจทย์นะครับ ดูดิ คุณสมบัติโคตรเยอะเลยนะครับ คุ้ม คุ้มครับ 300 คุ้มเลยอานิโควิลเลียมนะครับ ร่างนี้เท้า 55 อยู่แล้วนะวิโควิลเลียม 300 นี่คือ คุ้มแน่นอนครับ 105 ด้วยนะครับ ใครที่พลาดชิโนล่าไปในรอบที่แล้วนะนิโควิลเลียม1เท้า 55 เหมือนกันนะครับต้องลองแล้วล่ะนะครับ speed ดีครับนิโควิลเลียมนะครับ ในเรื่องของ stat เขาดีแล้วล่ะนะครับ คุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งคุ้มแล้วกันนะครับ300 เหมือนกันนะครับซาก้านะครับบูคาโยซาก้า 300 แต้มเหมือนกันนะครับ จำไม่ได้ว่าร่างที่แล้วมันใช้เท่าไหร่300 หรือ 400 นะ100ตัว 104อ่ะจำไม่ได้เหมือนกันแต่เป็นว่าร่างนี้ก็คุ้มแน่นอนครับ เท้า 54 นะครับ speed อยู่ที่ 118 113 ครับ ใครที่เล่นโมซาร่าได้นะก็ต้องเล่น ซาก้าได้เหมือนกันนะครับ คือนักเตะคล้ายๆกันนะครับ ความสูงไล่เลี่ยกันนะครับนะคุณสมบัติมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นนะครับ ตัวนี้ก็คุ้มนะ ใครที่ยังไม่มี RW นะครับ ตรงนี้เลย โอ้โห เตโอ ร่างนี้ 105 ครับ มาที่ 600 แต้มนะครับ 105 เมื่อกี้ดิมาโค 300 นะครับ ก็มองว่าดิมาโคคุ้มแล้วนะ แต่ว่าเตโอ ถ้าใครอยากจะเป็นแบบแนว meta นะครับ มันก็ต้องร่างนี้แหละนะครับ 500-600 แต้มก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ดีมากนะครับ speed ดีจัด 122 122 ครับ เกมรับแน่นๆนะครับ คือไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะ ในส่วนของ เตโอ เอโนเดสนะครับ เขาอยู่ทนอยู่ยาวนะครับ ในส่วนของ Meta LB อยู่แล้วนะครับ ยิ่งร่างนี้เอามาที่ 105 ด้วยนะครับ อาจจะไม่ถึง 106 แต่มันก็ stat เขาดีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะ 600 แต้ม ถ้าอยากจะได้ตัว meta ก็ต้องเลือก เตโอ นั่นแหละนะครับ มาต่อที่เลวานดอฟสกี้นะครับ ต้องเทียบกันนิดนึง มาร์ติเนส 600 เลวาน 500 นะครับ เลวานดอฟสกี้เป็นตัวที่ speed ไม่เยอะนะ คือกองหน้าบางตัวก็เหมาะกับการยืนห้อยนะครับ ในกรอบเขตโทษพลิกยิงนะครับ เลวานก็คือหนึ่งในคนนั้นแหละนะครับ ไม่ได้สายแบบเลี้ยง speed แบบเอ็มบัปเป้นะครับ ได้บอลมาแล้วเลี้ยงอย่างเดียว หรือโรนัลโด R9 ไม่ใช่นะครับ เขาจะเป็นสไตล์แบบอยู่ในกรอบจ่ายยัดเข้าไปแล้วก็พลิกบอลยิงนะครับ ประมาณนี้ครับผม ใครที่ไม่ค่อยถนัดกับสายนี้ก็ อาจจะต้องข้ามไปตัวอื่นแหละนะครับ ใครที่แต่ส่วนตัวนะมองว่าใครที่เป็นสไตล์แบบเนี้ยหน้าเป้าเนี่ยจ่ายยัดพลิกยิงเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะฮะ ในเรื่องของแต้มอาจจะ500อาจจะแพงไปนิดนึงนะครับ500 105 500 พลังงานให้มาน้อยไปหน่อยนะครับ4ดาวเท่านั้นเองครับอาจจะเล่นไม่จบเกมนะ skill move 4ดาวนี้ปกติแล้วในส่วนของเลวานครับในเรื่องของ ความแข็งแรงอยู่ที่110นะคุณสมบัติยิงปั่นโค้งลูกโหม่งทรงพลังยิงไซด์ก้อยครับสูง185เซนติเมตรครับหัวเลยเป็นเกมลูกสูงเกมรับปานกลางครับเท้า45อายุ36แล้วนะครับก็มองว่านะครับมันเป็นนักเตะกองหน้าแต่ละคนที่ใช้เนี่ยมันก็แต่ละคนมันก็แต่ละสไตล์นะต้องบอกงี้นะครับ ใครที่ชอบจ่ายยัดเนี่ยก็มองว่าเลวานก็ดีนะแต่ว่า500แต้มอาจจะแพงไปนิดนึงครับผม ในส่วนของกิสมันครับ กิสมัน500แต้มก็ดูจะ แพงหน่อยนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ CM อ๋อเวียด106 800แต้ม กิสแมน500เท้า54นะในส่วนของกิสแมน พลังงาน 4.5 ครับ skill move 4ดาวครับ ก็ในส่วนของ speed ทุกอย่างโอเคนะกิสแมนนะครับก็พลังแฝงค่อนข้างเยอะนะครับ500แต้มนะครับ เอาเป็นว่า ก็ ไม่แน่ใจว่ามีใครที่ถูกกว่านี้ไหมแล้วก็ดีกว่านี้ไหม300แต้มไม่แน่ใจเหมือนกัน จำไม่ได้เหมือนกันในส่วนของ CM ต้องขออภัยด้วยนะอาจจะแบบไม่ค่อยละเอียดนะครับ แต่ว่าตำแหน่งอื่นโอเคอยู่ตำแหน่ง CM จำไม่ได้เลยว่ามีใครที่แบบถูกกว่าแล้วก็ดีกว่าหรือเปล่านะครับแต่เป็นว่าคิดมันแล้วแต่แล้วกันนะครับมองว่ายังแพงอยู่ <laughs> วิกเตอร์โยเกเรสนะครับ500แต้มนะครับผม อ่ะบอกเลยนะ ตัวนี้อนาคตอาจจะเป็นตัว meta นะ ต้องบอกเลยนะ เมื่อไหร่ที่ EA ปรับให้เขา 4 ดาวนะครับ เมื่อนั้นแหละวิกเตอร์โยกิเรสเขาจะมีทางเดินให้เขาได้เดินสะดวกกับเกมนี้สักทีนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลายคนที่ยังไม่เลือกโยกิเรสเนี่ยเพราะว่ามัน 3 ดาวนะครับ แต่ใครที่ลองใช้แล้วเฮ้ย3ดาวเอาไม่ต้องอะไรมากนะครับ เน้นสับพุ่งสับพุ่งเนี่ย3ดาวก็โอเคแล้วล่ะนะครับ ใครที่ใช้ 3 ดาวได้ก็เขาก็จะมองว่าเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะครับ ก็ข้อดีของโยกิเรสครับคือ100สูง 187เซนติเมตรครับเท้า 55 นะครับ พลังงาน 5 ดาวครับนะช่วงนี้กำลังคือจุดสูงสุดของนักฟุตบอลเนี่ยอายุ 25 ถึงอายุ 28 นะครับ เป็นจุด peak ของนักฟุตบอลในช่วงนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยวิกเตอร์โยกิเรสนะครับจะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีในช่วงนี้ครับผม speed 117 120 นะครับ ในเรื่องของไปกับบอลก็พอได้อยู่นะ การจบสกอร์ดีอยู่นะครับ 118 117 ครับผม ความแข็งแรง 115 นะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรเฉยเลย อ่ะไม่เป็นไร อนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับ ในเรื่องของการยิงนะ การยิงมันก็ต้องมีบ้างแหละ ยิงไส้ก้อยยิงอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ในส่วนของโยกิเรส500 แต้มเป็นไงบ้างพี่ ส่วนตัวนะครับ ใครที่เคยเล่นแล้วเข้ามือพี่ว่า 500 แต้ม ไม่น่าเสียดายหรอกนะครับ คุ้มอยู่นะครับ แต่ใครที่มองว่า3ดาวเล่นไม่ได้ก็ต้องข้ามไปก่อนนะครับ มันมี2ปัจจัยแหละนะครับ มันมี2ความคิดเห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น 3 ดาวนี่แหละนะครับ ในส่วนของเจเรมี่ฟิมปงครับ คุ้มแน่นอนครับ ฟิมปงก็เป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งนะ ที่ในช่วงแรกเนี่ยคือแบบดีงามมากนะครับ มาแทนฮาคิมี่นะครับ ใครที่เล่นเกมนี้มานานๆก็จะรู้ว่าฮาคิมี่คือแบบของเด็ดเลยนะ แต่ว่าเขาก็ drop ไปด้วยในเรื่องของ สิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ครับ มันอาจจะผิดกฎของ EA ก็เลยแบบไม่ก็เลยโดน nerf ไปพอสมควรครับ ฟิมปงก็เลยขึ้นมาแทนนั่นเองครับผม ในส่วนของเจเรมี่ฟิมปงครับ speed ดีครับ120 117ครับ ไปกับบอลได้โอเคนะครับนะเกมรับก็ได้อยู่นะครับ ข้อดีของฟิมปงก็เนี่ยเรื่องของ speed นะครับ คุณสมบัติก็มีเหนือชั้นนะครับประมาณนี้ 300 แต้มดูแล้วไม่แพงหรอกคุ้มอยู่นะครับ ทานี่ 300 แต้ม 105 ก็มันก็จะไปเทียบกับพวกวิดิตพวกเดอไซยี่แหละนะครับ พวกนี้นะครับ ก็ยังมองว่าทามันก็ speed ยังไม่เท่าไหร่นะ มองไปถึงวิดิตดูดีกว่านะครับ ต้องบอกงี้นะ ขออภัยด้วยนะครับ นานๆจะ ในนักเตะชมเชยเนี่ยเพิ่งจะ บอกว่าไม่ค่อยตัวนี้ไม่ค่อยน่าแลกนะ work rate เป็นเกมรุกต่ำเกมรับปานกลางนะครับ โอ้มีหน้าล่ะ เมื่อวานนี้นะครับ เรดิเกอร์สูงสูง ตัวนี้เกมรุกต่ำเกมรับปานกลางแทนที่เกมรุกต่ำเกมรับสูงอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นอย่าง <laughs> โอ้รั่วเลยเมื่อวาน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ขออภัยด้วยนะทา ถ้าเทียบกันนะ ไปเอาวิดิตหรือไม่ก็เดซายี่ดีกว่านะครับอ่ะในส่วนของดอนนารุม่านี่คือ 200 แต้มเองได้ 104 ด้วยนะครับทุกคน ใครที่อยากจะได้ GK ที่เป็นตัว meta นะครับ อาจจะ OVR ไม่สูงถึง 107 เท่าบุฟฟอนหรอก แต่ว่า 104 ก็ไม่แย่นะ ตอนนี้ก็โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ 105 นั่นแหละนะครับ 105 ก็จะมีฟันเดซ่า มีคนอื่นๆ มีชไมเคิลอะไรพวกเนี้ย ก็เกาะติดกับเขาได้อยู่ครับ ในส่วนของดอนนารุม่าครับ ใช้แค่ 200 แต้มเอง ดู stat สิ โอ้ น่าสนใจนะ 200 แต้มนะครับ ใครที่ยังไม่มี GK เนี่ยพี่ว่าตัวนี้เลยครับ ดอนนารุม่านะ แต่เมื่อวานนี้จากที่เล่นใน Scouting Camping อะไรพวกนี้ครับ มันก็มีเหวอๆอยู่นะ คือแบบใช้สายตาในการรับนะครับ <laughs> งงเหมือนกัน แต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยคงจะปรับนั่นแหละนะครับ แต่เมื่อวานเจอจริงๆนะ ใช้สายตาในการรับจริงๆนะครับ <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าดอนอ่ะใช้ดีนะครับ ในส่วนของคนสุดท้ายครับ จามาลมูเซียล่านะครับ ก็วันนี้ใช้แค่ 200 แต้มนะครับ พลังงานให้มาน้อยไปนิดนึงครับ skill move โอเคแล้วครับ ก็ส่วนตัวชอบอยู่แล้วนะครับมูเซียล่านะครับ ก็สูง 184เซนติเมตรนะครับ speed ดีนะครับ ไปกับบอลได้โอเคนะครับ การยิงก็โอเคนะ ส่วนตัวชอบอยู่นะครับ แต่ว่าใช้ 200 แต้มอะเอาเป็นว่าคุ้มแล้วกันนะ คุ้มอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับเวียตแต่เวียตมัน 106 เนาะ แล้วก็ใช้แต้มที่เยอะกว่านะครับ ตัวนี้ก็มองว่าไม่แย่นะ 200 แต้มเนี่ย ตัวนี้คุ้มๆอยู่นะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ การตัดเกรดของรอบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ มีแค่บางคนที่รู้สึกว่าสอบไม่ผ่านนะครับ ที่เหลือก็ส่วนใหญ่ก็สอบผ่านหมดแหละนะครับ บางคนก็สอบผ่านแต่ว่าแต้มแอบแพงไปหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ